กับหลวงปู่
มาเจอพี่น้องรามนะครับ
เดินทางมาหน้าวิหารเลย
น้องสาวคนสวยทำบุญเหมือนเดิม
หนึ่ง ทอดผ้าไตรกับหลวงปู่ก็ได้สอง แจ้งความประสงค์เป็นที่ทำตอนเย็นก็ได้ แต่ถ้าหากท่านบอกว่าท่านไม่สะดวกที่จะอยู่ตอนเย็น ก็ไม่เป็นไรมีคณะกรรมการคอยเอา
ครับเรียนเชิญนายชัยคุณเทพประสิทธิ์กุลครับเป็นตัวแทนถวายภัตตาหารเพลครับครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายนะครับ แล้วก็ เราจะพาไปทำบุญนะครับวันครบร้อยวัน หลวงปู่นะครับหลวงปู่ห้วย จามิเขโลนะครับ ที่อำเภอห้วยทับทัน นะครับ วัดป่าอะไรนะเออ ลังอะไร ที่อำเภอห้วยทับทันนะครับ
รังสรรค์ ประชารังสรรค์
วัดป่าประชารังสรรค์นะครับ ที่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ครบทำบุญร้อยวันพอดีนะครับครบร้อยวันที่ท่านมรณภาพ เดี๋ยว พาไปทำบุญด้วยกันนะครับติดตามครับผม ครับตอนนี้ก็ เข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ รถเยอะมาก มีด้านในนะฮะที่ด้านนอก คือต้องมาแต่เช้ามากนะครับจึงได้ มาจอดที่ <coughs> ด้านในนะครับ ผมจอดนานแล้วครับนี่จากลพบุรี ใบไม้ติดเลย
สมาคมผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษา นายแพทย์ที่สุดเลิศ ครอบครัวพ่อนิคมแม่ไทยนะ และครอบครัวอยู่ที่นะครับ เพื่อปฏิบัติและปฏิบัติไปถวาย
มีเต็นท์บริการนะครับ
อาจารย์พระมหาเทพเจ้า ครับ เชิญพระเจ้าท่านก่อนครับสาธุพระเจ้าครอบครัวเทศ สถานที่ อาจารย์เข้ามาท่านเจ้า
มีหน่วยปฐมพยาบาลด้วยครับ บริการประชาชน เจ้าหน้าที่อส เป็นศาลานะครับ
แล้วก็เชิญนายอาคารเทพสุกุล นางสาวรัตนวรรณศรีอาภรณ์ ถวายพิพิธภัณฑ์เพื่อจะทำแบบประชาชนคือพระเดชพระคุณพระองค์และพระมงคล
ทางขึ้น
นะครับ
บริเวณด้านในโบสถ์นะครับศาลานะครับ คนเยอะมาก ลมเย็นมาก สงบ เงียบ วัดป่าประชารังสรรค์ หลวงปู่ห้วยนะครับ วันนี้ทำบุญครบร้อยวัน การมรณภาพ
ครับเรียนเชิญนายชัยคุณเทพประสิทธิ์กุลครับเป็นตัวแทนถวายพระทานเพียงครับครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง
สาลี
โอทนัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ สาธุสาธุ
แล้วก็ นะครับ ทางด้านทิศตะวันตกที่หลังนะครับ ขอเชิญมาทางโน้นนะครับ
พระนะครับ ฉันเพลนพอดี ผู้มาร่วมงาน เยอะมาก ตอนนี้ก็เป็นที่เก็บสรีระ สังขารนะครับของหลวงปู่ห้วย
เอาแบบอยู่คนเดียวจะสวยที่สุดเป็นนางฟ้าคนเดียว
มาสักการะกันเยอะมากครับวันนี้ครบ
เป็นนางฟ้า
ร้อยวันมรณะ มรณภาพของหลวงปู่ห้วย สาธุสาธุ
ฝากฝากกล้องหน่อยได้ไหมคะ
กับหลวงปู่
มาเจอพี่น้องรามนะครับ
เดินทางมาหน้าวิหารเลย
น้องสาวคนสวยทำบุญเหมือนเดิม
หนึ่ง ทอดผ้าไตรกับหลวงปู่ก็ได้สอง แจ้งความประสงค์เป็นที่ทำตอนเย็นก็ได้ แต่ถ้าหากท่านบอกว่าท่านไม่สะดวกที่จะอยู่ตอนเย็น ก็ไม่เป็นไรมีคณะกรรมการคอยเอาได้นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะทานอาหารก็ขอเรียนเชิญไปอุดหนุนเจ้าภาพโรงทาน
ลงทานนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว
วันนี้มีหลายคณะโรงทานด้วยกัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเป็นวันสุดท้ายหนึ่งสุดท้ายในการสวดพระอภิธรรมซึ่งไม่เคยมีครบหนึ่งร้อยคืนหนึ่งร้อยวัน
ครีม พระฉัน
วันนี้เราจึงมาพบกันที่วัดประชารังสรรค์
โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอ้โหทำเยอะมาก สุดยอดเลยครับขอบคุณสาธุสาธุครับ
ดังนั้นตอนนี้ก็ขอให้ โยมพ่อโยมแม่ที่มาแล้วอยากจะทำบุญกับหลวงปู่นะก็ทอดผ้าไตร
ครับ เตี๋ยวหมู
มีพระคุณเจ้าท่านรออยู่ด้านหน้าในการพิจารณาผ้าไตรนะครับ
ทานก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับสาธุสาธุ
ก็ขอเรียนเชิญ ญาติโยมที่ยังไม่ได้ทำบุญเด้อทำบุญกับหลวงปู่เด้
โรงทานก๋วยเตี๋ยวหมู
อ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยแล้ว
ลูกชิ้น
วันพรุ่งนี้ปี ญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญในครบหนึ่งร้อยวันวันนี้อย่าลืมนะวันที่แปดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ทานน้ำนะ
วันนั้นจะเป็นวันพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ท่านทั้งหลายที่มาแล้ววันนี้อย่าลืมกลับมา
สาวคนสวย
ในวันพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ ในวันที่แปดสิงหาคม
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
แซ่บบ่ครับ บุญสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอให้ท่านทั้งหลายญาติโยมที่มากันทุกคน
กินปากว่าเบาเลย สวัสดีคุณแม่
จงอายุมั่นขวัญยืน
สวัสดีครับ เขาให้ใส่เสื้อขาวใส่เสื้อดำ
อยู่แคล้วคลาดปลอดภัย สามปีข้างหน้าให้เราได้มาเจอกันที่นี่เพื่อมาร่วมใน
มาวัดมาวัด ครับก็ วันนี้ ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายนะครับพามาทำบุญ นะครับ ครบหนึ่งร้อยวันในการละสรีระสังขาร ของหลวงปู่ห้วยนะครับเขมจาโร วัดป่าประชารังสรรค์ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับครบร้อยวันที่ท่านได้ละสังขารนะครับหลวงปู่ห้วย ก็ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับเอาบุญมาฝากว่างั้นนะฮะ ให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายดีแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใด สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนานะครับเอาบุญมาฝากพี่น้องนะครับ ของ เอฟ ซี ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ ขอให้ทุกท่านประสบ ในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ต้องการนะครับ สาธุ ได้บุญได้กุศลครับเอาบุญมาฝากนะครับ ขอให้ท่านได้บุญกุศลด้วยนะครับ ทำบุญร้อยวัน พระอาจารย์นะครับ สาธุสาธุ ขอบคุณมากๆนะครับ ข้าพเจ้านะครับ และเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้สมดังใจหวังด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ ขอให้ตัวเองเลย <laughs> ได้บุญได้กุศลด้วยกันครับ มีสุขสุขภาพดี ทุกผู้ทุกคนทุกนามสำหรับเจ้าของโรงทานด้วยนะครับ พี่น้องได้ฝากท้องนะครับคุณพระคุณเจ้าก็ได้ ฉันภัตตาหารเพลนด้วยนะครับ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ
ครับก็ วันนี้ก็พามานะครับที่วัดป่า ประชารังสรรค์นะครับ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครบร้อยวันในการมรณภาพของหลวงปู่ห้วยนะครับจรัสเขมจารีนะครับ ก็มาทำบุญนะครับก็เอาบุญมาฝากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ลุงต่ายหรือครัวลุงต่ายจะพาไปกิน ไปเที่ยวที่ไหนไปทำกิจกรรมอะไรนะครับก็ เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ